แล้วยังไงครับน็อกเพโซนครับผมเหลือดิมบูดิมบูน่าจะปั๊มยาอย่างนี้ดิมบูชนะแน่นอนครับดิมบู เรียบร้อยครับ ใช้แผนปั๊มยาครับผมนะให้ดิมบูปั๊มเพราะว่าดิมบูมีคาเพลล่าครับวันนี้เดี๋ยวเราจะมาเชียร์ CGGG กันครับผมนะวันนี้ปะทะกับนอนน้อยร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผมนะวันนี้นะนี่เลยคุณผู้ชมครับ CGGG ของเราครับ วันนี้เชียร์ขาดใจอ่ะ ครับผมนะเจอนอนน้อยแล้วก็คู่ที่สองเป็น Evo Esport ครับผมนะเจอกับนักบุญคู่ที่สามเป็น Illuminate เจอกับ Delta X นะครับผมนะสำหรับ Free Fire Elite Squad ราวแรกครับผมนะเป็น Dead Blue ครับผม Black Sheep แล้วก็ดีมบูอ่าดีมบูลงนะครับ ใครบอกดีมบูไม่ลงนะฮะดีมบูลงครับผมนะ จะขอผ่อนเสียงก่อนนะครับนี่นะครับ CGGG วันนี้ครับเอาหน่อยครับผมเจอนอนน้อยร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วดีมบูยิงไปก่อนนะเออ มาว่ะมาว่ะคุณผู้ชม แล้วเดดบูน็อกได้ครับผมนะเป็นสายโหดครับที่โดนน็อกไปครับ เฮ้ยเฮ้ยอะไรเรียบร้อยครับ เฮ้ยเดดบูอ่ะ เก็บสองครับแล้วดีบูเก็บหนึ่งโคนันเก็บหนึ่งครับ
ใช่ครับผมก็เป็นอาวุธเริ่มต้นกันไปฮะ
โอ้โห
ความแน่กันอย่างเดียวแล้วนี่มา
ใครไม่อยากอ่าใครไม่อยากได้ยินเสียงผมนะไปดูที่ช่องหลักได้ครับผมนะช่องหลักอ่าก็ stream อยู่นะช่องหลัก stream อยู่ใน YouTube แล้วก็ใน Facebook Fanpage ครับผมนะถ้าไม่อยากแบบได้ยินเสียงรบกวนไม่อยากดู reaction ไม่อยากได้ยินเสียงผมไปดูช่องหลักได้นะครับผมนะ เราไปดูช่องหลักได้นะครับหรือใครอยากเชียร์ไปพร้อมกันก็นี่ครับนั่งเชียร์ไปพร้อมๆกันครับผมนะสำหรับกองเชียร์ทั้งสองทีม นะครับผมนะไม่มี CGGG Run หรอครับอาจจะพักครับมีใน line up แต่ไม่ได้ลงตอนนี้ครับ มีใน line up ครับผม
ใช่ครับฝั่งของ CGGG นะครับสี่ตัวจริงนะครับก็
ครับผม
บูโคนันนะครับแบ็กชิปแล้วก็ทางด้านของเดชบู
เดชบูเหรอไม่ใช่เดชบูเหรอครับคุณผู้ชมเดชบู
เออใช่ครับ
เดชบูเหรอทุกคนใช่ไหม <laughs> แข่งโปรลีกไม่ใช่ครับอันนี้เป็น Free Fire Elite Squad ครับผม
แคสปอร์ตด้วยนะครับมักจะซื้อกันมาในราวที่สองนะ
แล้วได้เปรียบครับฝั่งนั้นได้แค่ปืน Desert Eagle นะฮะ สำหรับนอนน้อยได้แค่ Desert Eagle ครับส่วนฝั่ง CGGG เราเนี่ยเป็นปืนกลอาปืนกลเบา นะครับผมนะเป็นปืนกลเบานะ
ตอนนี้
เอาเรื่องเอาเรื่อง
ดูกันอยู่ครับผมยังไม่มีใครกล้าบวกใครฮะ
นี่ครับ
สายโหดนะครับแล้วก็ทางด้าน
ซีโร่โหด
ซีโร่โหดนะ
ซีโร่โหดสายโหดนะครับ มีวาจานะครับวาจา เรานี่ครับพยายามกดไปครับสายโหดครับ
เปลี่ยนลงมาอีกคนครับใช่ฮะเดี๋ยวเราก็อาจจะได้
ต้องดูครับผมนะว่าจะยังไงเฮ้ยมาในทีมชุดขาวเลยครับผมนะสำหรับทางด้านของนอนน้อยร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
คุณทิ้งด้วยนะ
มาในทีมแบบชุดสีขาวเว้ย นี่ครับคุณผู้ชมเหมือนแบบนัดกันใส่มาอะไรอย่างงี้ป่ะ เราโดนยิงมาก่อนครับอ้าวครับเปิด damage ได้สวยครับถึงจะไม่ค่อยแรงก็ถือว่าเปิดได้ครับ
ใช่ครับผมอยู่ทางอเมริกาใต้ นะ
ยังไงครับคุณผู้ชมครับ อันนี้เดดบูหรือเดชบูอันนี้ผมผมไม่ชัวร์นะผมเพิ่งเคยเห็น line up คนนี้นะฮะยังไงขออภัยก่อนเลยนะ
อื้อหือ
แต่มาก็เก็บสองแล้วอะแล้วยิงฟรีครับผมนะนี่ครับโดนไปก่อนครับซีโร่โหดนี่ครับโคนันยิงยับยับยิงยับยับโอ้โหโดนสวนเหมือนกันนะ
คือตำแหน่งที่มันได้เปรียบกว่าครับ
ใช่ครับเป็น high ground ครับผมนะ position ถือว่าค่อนข้างได้เปรียบครับ
พยายามวิ่งเข้าไปแต่ว่า
แล้วโดนยิงโอ้โห Desert Eagle ครับ โคตรแรงแล้วโดนโวลันด็อกได้หนึ่งจากแบ็กชิปครับ
ใช่ครับผมตอนนี้วงบังคับให้
เอาละครับอย่างนี้ไม่น่ารอดแน่นอนแล้วแบ็กชิปเก็บได้แล้วโคนันเก็บได้เรียบร้อยครับ แป๊บเดียว แป๊บเดียวครับ
เรื่องของยุทโธปกรณ์นั่นแหละ
โอ้โหสอง win เลยครับตอนนี้ครับ
เขายิงสวนขึ้นมาไม่ได้เนี่ยมันเป็น
เงินได้เปรียบเรื่องกงเรื่องเกาะเนี่ยน่าจะได้เปรียบมากสำหรับ CGGG ครับ
แมตช์นี้นี่คือรวยเลยฮะ
โอ้มาถึงนี่ก็แบบงัดยับยับเลยฮะ
อืม
ใช่ครับห้องประธานเพิ่งซ่อมไฟเสร็จครับผมไฟมันดับไงก็เลยทำไฟก็เลยมาซิมช้านิดหนึ่งแต่ไม่เป็นไรก็ยังทันอยู่ครับ
buy ฮะ
ยังทันอยู่นะ
เปอร์เซ็นต์เนี่ยเป็น force buy นะครับก็คือฝืนเอาเงินทั้งหมดที่มีเนี่ยจ่ายออกมาคนละ สองพัน ครับ
เอาละครับต้องดูฮะคุณผู้ชมครับ
เมื่อกี้นะโคนันนี่เหมือนจะฉีกออกไปพอสม
เหมือนตังหมดเลยนะฝั่งนั้นเหมือนตังหมดเลยครับศูนย์บาททุกคน
รับหน้าที่
นะครับนอนน้อยร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยซื้อหมดเลยครับ
อ่าแล้วปาดิชื้อด้วยนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวที่แจ้งกว่า สามสิบเจ็ดโลก เออรู้แล้วครับผม
เอาครับคุณผู้ชมครับต้องรอครับ
ที่จะบอกได้ว่ากว้างกี่เอเคอร์
โอ้มีคาเพลล่าด้วยนะสำหรับรีมบูครับ
ก็ได้เรื่องความรู้ไปด้วยนะครับผมอืมเนี่ยได้ความรู้จากคุณไบโตะนะ
ครับผม
ยาวๆกันไป
ซึ่งไม่รู้ว่าจำเป็นหรือเปล่านะบางทีอาจจะมีออกในข้อสอบอะไรเงี้ยพี่ไบร์ทบอกไว้
โอ้โห
ก็มาตอบได้
ผมผมอ่านถูกไหมเดดบูหรือเดชบูครับ
นาง
ชื่อเดดหรือชื่อเดชครับผม
การอยู่ฮะ
ผมอ่านผิดผมขออภัยนะ
บวกเข้าไปได้หรือเปล่า
พี่ท่านเคยแข่งพี่ท่านเคยแข่งแต่ พับจี ฮะ
ชั่นไว้ได้ค่อนข้างที่จะครอบคลุมนะครับ
ผมไมเล็กทิกนะครับก็เป็น
พี่ท่านไม่เคยแข่งเกมอื่นนอกจาก พับจี ครับผม
สุดท้ายวงจะบีบไปเนี่ยก็คือจุดที่อยู่ในโกดัง
ทาง พับจี ซีมแล้วก็ พับจี Lite ด้วยครับ
จะไม่เลือกไปแคมป์ในโกดังก่อนเพราะมีโอกาสโดนบุกจากทางด้านนอก
ใช่แล้วนั่นเองฮะโอ้โหแล้ว
อู้แล้วโดนยิงมาก่อนครับดีบูครับผม
จีครับผมดีบู
อุ้ยอุ้ยเลือดเหลือศูนย์เลือดบักเลือดบักเลือดบักแล้วนี่ครับผมแล้ว
ยังไงฮะหลังเข้าหรือเปล่าตรงนี้
โอ้โหแล้วนี่ครับสายโหดครับพยายามกดดีบูครับผม
ด้านซ้ายแล้วยังยิงกันอยู่ฮะ
แล้วโดนยิงมาอุ้ยเกือบตายเหมือนกันครับสายโหดโคนันก็เลือดเหลือยี่สิบแปดครับ อู้แล้วอย่างนี้ดีบูล้มโคนันล้มครับ
โคนันนะเจอทางด้านของซีโร่โหดนะผมเก็บไปแล้ว
แล้วเดดบูครับผมนะเดชบูหรือเดดบูขออภัยครับผมนะน็อกได้เหมือนกันครับ เหลือหนึ่งต่อสามเป็นแบ็กชิปและแบ็กชิปน็อกได้หนึ่งครับโอ้โหแล้วไม่รอดครับ โอเคครับถือว่าทำสวยครับสำหรับนอนน้อยร้อยเปอร์เซ็นต์ win นี้ครับ
สวนกลับมาเป็นสองต่อหนึ่งนะครับ
สองต่อหนึ่งครับ
มานะแล้วก็สามารถที่จะทำได้ นะครับคือจังหวะแรกเนี่ยเหมือนจะตัว
โอ้โหมาแล้วครับ
นะครับ
ใช่แล้วฮะ
เดชบูใช่ไหมครับเดชใช่ไหมเดชใช่ไหม
หน้าแต่ว่ามีตัวเข้ามาสอดจากด้านซ้าย
นะครับผม
เลือดเยอะไปหน่อยครับ
ใช่ครับผมนี่คือพลาดนิด
ได้ที่เท่าไหร่ครับอ่าพี่ทันแข่งใช่ไหมตอนนั้นพี่ทันได้ที่หกครับได้รางวัลแปดพัน
เพราะเนี่ยไม่
<laughs> ที่หนึ่งอะแสนหนึ่งครับ
จะตัดสิน
ที่หนึ่งแสนหนึ่งครับแต่พี่ทันได้แปดพันครับผม
ยึด high ground
ได้ที่หกครับ
ได้เปรียบแล้วแล้วดูจากสถานการณ์ตรงนี้ CGGG ผมยึด high ground ได้ก่อนนะฮะ
จะมีบ้านเจ้าปัญหาอยู่หลังนึงนะของตัวของ tower นะครับ
ใช่ครับผมเนี่ย
โอ้โหแล้วแก move มาแบบ
กดลงมาได้สบายๆ
ดูครับนอนน้อยแก stick มาแบบสี่คนเลยครับแกพยายามอ้อมครับ
ใช่ครับทางด้านของนอนน้อยฮะเล่นแผนฉลาดครับผม
โอ้โหแล้วมาตรงนี้ครับ
ขออ้อมหลังเลยดีกว่า
ไม่อยากประท้าคุณผู้ชมครับผม
ด้านหลังก็เป็นได้ฮะตรงนี้
ของวาจา
เราแยกกันมา สอง สอง ครับซีโร่โหดวาจาครับ
อืมให้เป็นตีมไหม
มีทั้งข้อดีข้อเสียนะครับ
ฝั่งนั้นจะเป็นสายโหดครับผมนะ
ตรงข้ามนะครับ
ใช่
ตัวของอ่าข้อเสียนั่น
แต่รู้สึกว่า map เนี้ยวงเวลาวงท้ายอ่ะมันจะบีบออกจากบ้านนะฮะ รู้สึกว่ามันจะบีบออกจากบ้านด้วยนะสำหรับวงอ่ะ
ก็จะงงๆกันนิดหนึ่ง
ครับ
นะครับผม ทางด้านนอนน้อย
นี่ครับมันจะบีบออกมาแถวๆเนี่ยไอ้วอลที่เพิ่งตั้งเนี่ยคุณผู้ชมออกมาขวานิดๆเลยครับ เนี่ยถ้าอยู่ตรงนี้คือรอดเว้ย
ตัวไอวอลแล้วก็วอลคนิกนะ
ใช่
เราปาเนี่ยขึ้นไปครับผม
อย่าลืมจับจองกันให้ครบแล้วกัน
ใช่
อุ้ยโดนระเบิดนิดนึงครับ
สำหรับไอวอลที่เป็นทางด้านของอ่าอันนี้นะฮะอย่างที่เราเห็นนี่
หลายทั้งด้านหน้าด้านนอกนี่เหมือน
โอ้โหแกดักเลยฮะคุณผู้ชมครับ
เดี๋ยวไว้อวดคู่
ปาเนตเข้าไปหนึ่งลูกครับโอ้โหสองชั้นครับ สองชั้นมั่นใจสองเท่าครับแต่ไม่โดนครับ
หรือว่าทำให้ฝั่งตรงข้าม
แล้วแกปาเนตขึ้นไปยับยับครับคุณผู้ชมครับพยายามเช็คครับ
ปาระเบิดเช็คเข้าไปแต่ว่าฝั่งตรงข้ามก็ยังยึดทางด้านบนได้ดีครับจีจี
โอ้โหเอาแล้วครับคุณผู้ชมถ้าพูดถึงเรื่องวงเนี่ยผมมั่นใจว่าตอนนี้คือนอนน้อยน่าจะได้เปรียบครับ
ไม่กล้าขึ้นชั้นสามแบบเต็มตัวนะครับไถ่มาแค่ชั้นสองเท่านั้นนะตอนนี้
แต่ถ้าเกิดว่าแบบให้ยากันปั๊มเลือดเหมือนที่เราเคยเห็นกันมาในการแข่งอ่ะ
ขึ้นมานี่อาจจะ
อันนี้อาจจะมีโอกาสครับถ้าเกิดว่าเลือดเยอะพอนะครับผม
ไว้ตรงนี้แล้วก็
ซึ่งเนี่ยโคนันไม่มีเลือดนะครับที่เราเห็นโคนันไม่มีเลือดนะ
เลยนะ
ไม่เคลียร์
อาจจะ drop ไว้ให้หนึ่งคนหรือเปล่าต้องดูครับว่าใช้แผนไหนนะครับ
ดูเจ้าปัญหาเลย
อ่า
ใครมายึดตรงนี้ได้
เพราะว่าจะชาร์จก็ชาร์จไม่ได้ครับผมคุณผู้ชมมันเป็นพื้นที่มันเป็น position ที่ชาร์จค่อนข้างยากนะแล้วจะชาร์จครับผมนะอย่างนี้ยังไงครับแล้วหูเดดบูล้มครับผมนะโคนันน็อกสายโหดได้เหมือนกันครับแล้วอเมซอนน็อกแบ็กชิปได้ครับแล้วเก็บโคนันออกไปเลยครับผม แล้วยังไงครับน็อกเพโซนครับผมเหลือดิมบูดิมบูน่าจะปั๊มยาอย่างนี้ดิมบูชนะแน่นอนครับดิมบู เรียบร้อยครับ ใช้แผนปั๊มยาครับผมนะให้ดิมบูปั๊มเพราะว่าดิมบูมีคาเพลล่าครับ โอ้โห
กัดเจ็บนะฮะ
น่าจะเจ็บพอสมควรแหละไม่งั้นคงไม่ลงไปนอนกลายเป็นกล่องฮะ
ถือว่าฉลาดครับช็อตนี้ถือว่าฉลาดครับ
วิธีที่จะเป็นผู้พัน
สามต่อหนึ่งครับกองเรียกแบบเขาเรียกว่าอะไรแบบตัดสินใจแบบรวมยาแล้วก็ให้ดีมบูเก็บคนเดียวเว้ยให้ไปปั๊มคนเดียวเพราะยาเมื่อกี้เก้ากล่องนะครับ
แล้วก็มักจะเก็บแต้มมาได้ด้วย
อ่า
ถือว่าสวยครับช็อตนี้สามต่อหนึ่งครับ
แรกยังไม่มีการใช้เป็นราชาพันยาเลย
อืมยังไงฮะ
โอ้สุดยอดครับ แล้วมีอเมซอนครับฉีกไปทางด้านซ้ายครับด้านขวาเนี่ยสามคนนะฮะ
ดูแผนการเล่นตรงนี้นะ นอนน้อยเหมือนแย่เล่นกันสองสาม
รู้สึกว่าถ้าชนะ win นี้น่าจะได้หนึ่ง point นะครับคุณผู้ชมครับ
ดูอาจจะไม่ยาก
ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ถ้าชนะสี่ต่อหนึ่งอะไรเงี้ย
ทีมแล้วแบบ
สี่ต่อสองอะไรเงี้ยน่าจะได้ครับน่าจะได้หนึ่ง point นะถ้าผมจำไม่ผิดครับ
แหมใช้สมาธิพอสมควรเลยนะ
ครับผม
นะฮะไหนๆก็จะต้องแบบแหมกลัวหลังเข้าอีกอะไรอีกนะฮะ
ทางทีมก็ฝากความหวังไว้ครับบริเวณตรงนี้โบชิโนะครับเข้าไปยึดบ้านกันก่อนครับฝั่งทางด้านนอนน้อย
ใช่แล้วนั่นเองฮะแล้วเนี่ยพยายามจะหาคู่ต่อสู้นะ ซี จี จี อยู่ทางบ้านด้านหน้านี่
เอาละครับคุณผู้ชมครับ
ปะทะตรง
ผมพยายามดูอยู่ว่าตรงไหนมันเล่นได้นะ
ใช่แล้วแล้วทางด้านของอเมซอนนี่
ถ้าได้อีก win หนึ่งน่าจะได้หนึ่ง point นะฮะ แล้วนี่ครับแบ็กชิปน็อกซีโร่โหดไม่ขออภัยครับซีโร่โหดใช่ไหมแล้วเก็บมาครับผมนะเก็บเป็นสองคนครับผม
ทันหรือเปล่านี่
แล้วนี่ครับเอาเลยครับวาจาคนสุดท้ายครับ แต่อ้าวโถมอย่างนี้เรียบร้อยครับผม น่าจะเป็นนี่ครับโบย่าครับผมนะเป็นหนึ่ง point ครับของ CGGG ครับผม สุดยอดครับหูดูดิโอเคถือว่าเป็นหนึ่ง point ที่สวยงามครับผมนะชนะไปได้สี่ต่อหนึ่งนะครับผมนะถือว่าเปิดสวยอาจจะมีความได้เปรียบนิดนึงละตอนนี้ครับผมนะรู้สึกว่าถ้าได้สาม point หรือสอง point เนี่ยผมไม่ชัวร์นะผมไม่ชัวร์นะขออภัยผมไม่ได้ดูแข่งนานครับผมนะถ้าไม่สามก็สองนี่แหละแต่คิดว่าน่าจะสาม point ใครสาม point ก่อน น่าจะ เข้ารอบหรือว่าน่าจะชนะไปครับผมนะและนี่เลยครับผมนะสำหรับเว็บที่เราจะมาสุ่มกันครับผมนะชื่อเว็บว่า smilepay ก่อนอื่นคุณผู้ชมต้องล็อกอินก่อนครับผมนะเนี่ยผมเข้าสู่ระบบมาเป็น Facebook ครับผมนะกด Facebook นี่แหละง่ายสุดละคุณผู้ชมครับแล้วก็ใครที่อยากเติมจะชัวร์เว็บนี้ก็มีบัตรเติมเงินครับมี item code ด้วยครับล่าสุดเนี่ยนี่คุณผู้ชมครับเป็น Legendary เอ็ม หนึ่งแปดแปดเจ็ด ก่อนอื่นผมจะมาสุ่มรางวัลวันนี้ผมจะสุ่มเป็นเพชรนะครับผมนะหลายคลิปเราสุ่มมาเป็นแบบไอ้พวกบัตร garena บัตรต่างๆนานาครั้งนี้ไม่เอาแล้วครับผมนะเราจะเอาเป็นเพชรได้แค่ไหนเอาแค่นั้นครับผมนะโดยพี่สันจะเติมหนึ่งร้อยบาทเฮ้ยหรือยังไม่เติมนี่หว่าเดี๋ยวพี่สันต้องเติมตังก่อนครับผมนะมาที่เติมเงินครับผมนะเติม True Money Wallet ครับผมก็โอนเบอร์ตามนี้ได้เลยครับมาเดี๋ยวพี่ซันใช้มือถือโอนก่อนนะครับคุณผู้ชมครับมีแค่ร้อยเดียวอ่ะทุกคนเออเอาไปแจกน้องๆใน live stream หมดแล้วครับโอนหนึ่งร้อยบาท หมดแล้วครับหมดแล้วหมดเลยครับผมนะหนึ่งร้อยบาทครับผม อ่ะ เรียบร้อยแล้วก็เอาอ่าเขาเรียกว่าอะไรเลขอ้างอิงครับผมคุณผู้ชมครับมากรอกใส่นะของพี่ซันจะเป็นห้าศูนย์ศูนย์ศูนย์สี่หนึ่งแปดสองหนึ่งศูนย์หกเจ็ดสองห้าครับผมนะเติมตังค์ไปเลย โอเคครับผมนะได้เรียบร้อยแล้วก็เข้าเนี่ยอ่าเข้าแล้วหนึ่งร้อยบาทนะครับผมคุณผู้ชมมาเดี๋ยวเรามาสุ่มกันมีงบน้อยครับผมมาโอเคครับผมนะลงทุนไปหนึ่งร้อยบาทได้หรือเปล่านะครับผมรางวัลใหญ่สุดที่ เก้าพัน เลยนะ โอ้โห เก้าพัน เพชรครับมีรางวัลรองลงมาก็จะเป็น สามพันหกร้อย นี่ก็ประมาณสักเกือบเกือบพันบาทเหมือนกันน่ะ นะครับผมนะคือถ้าได้คุ้มๆเนี่ยร้อยหนึ่งร้อยหนึ่งนะครับได้พันแปดก็โอเค ได้ สามพัน นี่คือน่าจะเวอร์น่าจะเวอร์เกินไปนะครับผมนะน่าแบบไม่ก็เนี่ยฮะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองเพชรสัก สามสี่ รอบน่าจะคุ้มนะครับผมนะไม่รู้มันจะออกหรือเปล่าไงมา เฮ้ยกดผิดต้องกดตรงนี้ดีกว่ามาโอ้โหครั้งละสิบบาทเลยเหรอหมุนได้สิบครั้งครับคุณผู้ชม หมุนได้สิบครั้ง ฟื้บโอ้โหได้สิบบาทคืนไอ้บ้าเฮ้ยเท่าทุนไม่เป็นไร เท่าทุนเท่าทุนครับเท่าทุนนะครับ หมุนต่อไปครับ จังหวะนี้ยี่สิบโอ้โหไม่ได้รางวัลว่ะ เริ่มแล้ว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 ครับ ขอคุ้มๆครับพี่ ผมขอคุ้มๆครับหนึ่งพันหนึ่งพันสวยหนึ่งพันแปดร้อยครับ เออให้มันได้อย่างนี้ให้มันได้อย่างนี้อ่ะแมตช์ที่สองเริ่มครับผมนะคุณผู้ชมครับตอนนี้ได้เปรียบแล้วตอนนี้ได้มาหนึ่ง point ละนี่ครับคาเปลล่าครับตัวละครใหม่นะครับแล้วยิงมาก่อนครับโคนันแล้วดีบูนน็อกสายโหดได้ครับผมเฮ้ยมาถึงก็เอาเลยว่ะแล้วดีบูเก็บสายโหดเลยครับผมและนี่ครับแบ็กชิปเก็บซีโร่โหดครับ ไปมาถึงนี่ on fire จัดๆครับสำหรับ CGGG ครับผมแล้วโดนน็อกได้จากวาจาเอ็กครับ แล้วนี่ครับเก็บไปเลยครับสำหรับวาจาเอ็กครับผมเป็นสามต่อหนึ่งวาจาเอ็กคนสุดท้ายคนสุดท้ายแล้วก็เรียบร้อยหรือเปล่าเรียบร้อยครับ เป็นสอง kill ของแบ็กชีฟครับ กับสอง kill ของดีมบูครับผม
ใช่ครับผม
เอาเรื่อง
ที่แล้วแล้วก็ได้ก็เป็นผู้
เอาเรื่อง
อืม
นะผมนะตำรวจไม่ปรับครับแค่จับเลยเดี๋ยวนะ
ไปแบบเต็มเม็ด
เดี๋ยวมันจะได้ไปขึ้นโรงขึ้นศาลนะดิเคอร์ฟิวอะนะครับ
จี ก็น่าจะรูดท็อปสันกันมาทั้งหมด
อ่าใช่แล้วนั่นเองก็เป็นปืนยอดฮิตนะ
พี่สันเล่นในคอมครับผมพี่สันเล่นในคอมนะ
ระยะ
เขาแข่งในมือถือนะคุณผู้ชมนะเขาแข่งในมือถือ
พอสมควรนะ
แต่ว่ามีแบ็กชิฟที่เหมือนจะไม่
ผมเคยเห็นเล่นกับพี่ ซี จี รันด้วยอย่างโหด
บ้างนะ
แล้วแผนเดิมครับอเมซอนครับเหมือนเดิมนะ เหมือนเดิมครับอเมซอนทิ้งมาซ้ายมือแล้วขวามือวิ่งมาสามครับ
ที่เขาเล่นกันมาตั้งแต่แมตช์ที่แล้วนะครับ
เฮ้ย
เดดบูเห็นนะครับ
อืม
น่าจะเป็นเดดบูใช่ไหมครับไม่ใช่เดชบูนะน่าจะเป็นเดดบูนะถ้าผมพูดผิดผมขออภัยก่อนเลยนะครับ
แบบได้สบายๆเลยนะ
แล้วนี่ครับโคนันเรื่องปืนนี้ได้เปรียบแน่นอนครับสำหรับ Desert Eagle ฝั่งนู้นนะครับแต่ฝั่งนี้เป็นปืนกลเบาหรือว่า เอส mg ครับผม
โคนันนะ
ใช่แล้วนั่นเองนะแหมไม่ค่อยจะเข้ากันได้เลยนะ
ไม่ใช่นักสืบธรรมดาด้วยเป็นนักสืบจิ๋ว
จริงๆหรือ
ต้องรอครับแล้วยิงฟรีครับอเมซอนโดนกดไปตอนนี้ครึ่งหลอดครับอุ้ยดู Desert Eagle ครับความแรงครับ
แหมคุณก็รู้อยู่
สวนคืนหายเป็นร้อยครับ
ใช่แล้วนั่นเองฮะ
แล้วสายโหดเอ้าทำไมน็อกวงอ่ะ
สองต่อสองตรงนั้นเลยเรียกว่าสวี
เอานี่ครับโดนวงกินไปครับ
ในหมอกด้วยฮะซีโร่เข้าไป
อย่างนี้ได้เปรียบครับอย่างนี้ได้เปรียบแน่นอนครับคุณผู้ชม
นี้ฝั่งของ
แล้วนี่ครับผมน็อกโดยโคนันครับผมดีมบูมาเลยครับดีมบูครับเหลือสี่ต่อสองครับ
ครับ
ซีโร่โหดกับอ่ากับวาจาเอ็กครับผม
เอ็ม พี ไฟว์ นะเรียกว่าเป็นปืน
มาแล้วครับมาแล้วครับ Desert Eagle เจอกับปืนกลเบาจะเอาอะไรไปรอดครับผมช็อตนี้
ยิงไปต้องการให้วอลกันก่อนครับ
โอ้อย่างนี้รอครับได้เปรียบแล้วนี่ครับโคนันน็อกได้แต่ซีโร่โหดก็น็อกได้เหมือนกันครับ แล้วยังไงช็อตนี้ไหวไม่ไหวแล้วน็อกได้และเรียบร้อยครับเป็นสอง win ของ CGGG ครับผม สุดยอด ปรบมือ <laughs> สุดยอดว่ะ on fire จังวะ เออ
ใช่แล้วต้องแม่น
เชียร์มันครับทุกคนเชียร์แล้วแบบยิงอ่ะ
อาจจะบังคับยิงหัวเลยนะ
โอ้โห
จ่าย damage ครั้งหนึ่งนี่คือแรงมากแรงกว่า Assault Rifle ซะอีก
สองศูนย์มันเกมที่แล้วนะครับผมนะถ้าเป็นเกมที่แล้วเนี่ยอ่าฝั่งนอนน้อยจะชนะแล้วชนะแมตช์นี้ด้วยนะด่านนี้ด้วย
เห็นสองทีมเล่นระเบิด
นะครับผมนะสำหรับเกมที่แล้วที่มีการเสีย win นะฮะคือเสียด่านนี้ด้วยครับ ต้องรอดูว่าจะแก้เกมยังไงแล้วแบ็กชิปถือมาเป็น เอ็น เก้าสิบสี่ครับตอนนี้ปืนอ่ะน่าจะเท่ากันละเพราะว่าน่าจะมีเงินพอที่จะซื้อสำหรับปืนกลเบาครับ
เลยมีการปะทะเกิดขึ้น
แต่เรื่องเกาะเนี่ยเรื่องเกาะเรื่องหมวกเนี่ย CGGG จะได้เปรียบครับ
บูครับสู้อยู่
สังเกตได้ว่านอนน้อยเนี่ยได้มีครบแค่คนเดียวก็คือซีโร่โหดนะครับ
เคยกันดีนะครับผมที่วงมันจะบีบเข้ามาตรงกลางของโรงงาน
แล้วเป็นที่เดิมฮะคุณผู้ชมครับที่เดิมของดีมบูนะฮะที่อยู่ตรงนี้ครับ
พยายามจะกระจายกำลังล้อมหน้าของนอนน้อยเอาไว้
ต้องรอดูฮะคุณผู้ชมครับแต่นี่ครับเราน็อกได้เอาครับแบ็กชีฟครับแต่ก็โดนน็อกจากโคนันเหมือนกันครับเสียหนึ่งครับโคนัน
เทรดไปหนึ่งหนึ่ง
หนึ่งหนึ่งฮะคุณผู้ชม
โดนยิงกดไปตรงนี้แต่ว่า
ตอนนี้สามต่อสามครับเสียคนละหนึ่งครับฝั่ง CGGG เสียโคนันครับ
ไม่แน่ใจว่าดีมบูรู้หรือ
ฝั่งนอนน้อยเสียสายโหดครับ
เอาละตอนนี้รอดูสถานการณ์ไปแล้วสายโหดวิ่งเข้ามาอย่างนี้
เอาละครับคุณผู้ชมครับแล้วโดนจริงครับแบ็กชิปน็อกอเมซอนครับผม
เบบชิปครับ
เปิดได้สวยครับแล้วเดชบูครับยังไงครับแบ็กชิปพยายามกดแล้วน็อกได้อีกหนึ่งครับเอาเลยครับ win นี้ไม่เสียครับ เป็น สามศูนย์ หรือเปล่า สามศูนย์ หรือเปล่า
เหลือถึงสามคนด้วยกันนะ
โอ้โห
มีแนวทางที่จะวิ่งไปตายวง
แล้วอย่างนี้เรียบร้อยครับเป็นดีมบู on fire จัดจัด ดีมบูกับแบ็กชิปครับสุดจริงฮะ
โอ้นี่ผมโดนลมดี
แบ็กชิปห้า kill ฮะดีมบูสาม kill ฮะ
เล่นมุกทางเล่นมุก
โอ้โหโหดจัด
ได้จริงๆฮะ
ผมเป็นประเภทแบบเจอ
พี่ย้ายกล้องเออเออกล้องมันบังเหรอพี่ท่านขออภัยครับ
นี่เราไปไปภาค
อ่าพี่ท่านไว้ตรงนี้นะขออภัยครับขออภัยครับ
กลัวผมฟังจะพัง
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากเราดูกันมาเป็นเกมแล้วว่ะขอบคุณมากขอบคุณมากครับ
ก่อนนะ
จะพังด้วย
มันปิดเลือดใช่ไหมขออภัยนะขออภัยนะ
ตรงนี้ครับผม Clock Tower อีกแล้วฮะ
เดดบูครับ
ถ้าแผนเดิมนะถ้าแผนเดิมเอาเลือดให้คาเพล่าครับซึ่งเป็นดีมบูเนี่ยโอ้แต่ขึ้นมาเร็วครับรอบนี้ฮะ
เข้าไปในบ้านหลังนั้นคือเยอะมากๆเนี่ย
รอบนี้ขึ้นมาเร็วมากครับสำหรับทางด้านของนอนน้อยร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
คนนะตรงนี้ครับตอนร้อยเปอร์เซ็นต์ยัง
อาจจะต้องได้วัดครับอาจจะไม่ได้ใช้แผนเดิมหรือเปล่า
ด้วยครับ
ใช่แล้วนั่นเองครับผมโอ้แล้ว
แล้วโดดเข้าบ้านมาก่อนครับชิงโดดเข้าบ้านมาก่อนเลยครับ
ระเบิดมันเยอะอะไรขนาดนี้เนี่ยนี่เริ่มสับสนแล้วระเบิดของทีมไหนกันแน่เนี่ย
เอาแล้วอ้อมขึ้นมา
แล้ว CGGG ขึ้นบ้านได้เหมือนเดิมครับ
น้อยเข้าไปในบ้านได้แล้วครับที่เดียวกับ ซี จี
นี่ครับมียาแปดกล่องสำหรับดีมบูครับแผนเดิมหรือเปล่าใช้คาเพล่าหรือเปล่าครับ
ลอยเข้ามานะ
แปดกล่องครับแปดกล่องนี่เพียงพอแน่นอนครับ
สี่ศูนย์
อย่างมากใช้ไม่เกินสามครับจบเกมแน่นอน แล้วเป็นคาเพล่าครับ
มาดูนะฮะว่าด้านนอนน้อยจะได้ไปหรือ เปล่านะในแมตช์เอ้ยในราวนี้นะ
ถ้าเกิดว่าราวนี้แพ้คือ CGGG ได้สอง point นะครับ
ราวที่สามก็จะเป็นลูกซองกันเกือบหมดแล้วนะ
ใช่ครับผมเรียกว่าเป็น
ต้องรอดูฮะวงกำลังจะบีบครับคุณผู้ชม
เลย
เอาไว้ชาร์จเลยราวที่สามตรงนี้ CGGG จะปิดเกมได้
นี่ครับพยายามปิดอาจจะปักไอ้วอลนี่ครับอาจจะปักไอ้วอลทุกทางไม่ให้ขึ้นครับแล้วก็ให้ดีบูปั๊มยาเหมือนเดิมหรือเปล่า
น้องสายโหด
นี่น่าคิดแผนนี้น่าคิดครับ
ก่อนนะขวางทางเหลือเกินนะ
พังเข้าไปตรงนี้เรียบร้อยครับไม่กล้าขึ้นไปชั้นบนนะสายโหด
พี่รันไม่เล่นครับผมนะส่งเป็นอันนี้มาแทนนะเป็นเดชบูมาแทนเดชบูมาแทนแต่เล่นดีเหมือนกันเล่นดีเหมือนกันครับเล่นดีพอๆกันครับพี่รันคิดว่านะ
เห็นน่าจะ
เพราะยังไม่เห็นเขาผิดพลาดเลยนะคนนี้
พังไปก็มาใหม่
เล่นดีมากครับ
ใหม่ต้องรอสามสิบ
แต่เดอะแบกเนี่ยมีแบ็คชิปกับดรีมบูอะที่ผมคิดว่าเล่นดีมากเต็มสิบผมให้สิบอะวันนี้ครับสุดจริง
การเคลื่อนที่ของเขาเนี่ยเป็นทีมที่เคลื่อนที่
เอาละครับวงบีบครับต้องรอดูครับคาเพลล่าจะทำงานหรือเปล่าครับ
ห้องนอนตรงนี้แกกันหน้าต่าง
ถ้าคาเพลล่าทำงานนี่คือได้สอง point ก่อนครับ
มีโอกาสที่จะพันยาหรือเปล่าฝั่ง CGGG มีหนึ่งคนไม่มียาด้วยครับ
นี่ครับโยนยาให้หมดแล้วไงคุณผู้ชม
ส่วนทางด้านเดดบูก็พังตรงนี้ไปบริเวณห้องน้ำ
นี่ครับเดดบูก็พยายามตัดนี่ครับตัดเลือดให้ได้เยอะที่สุดครับคนอื่นต้องตัดเลือดแล้วก็ให้ดีมบูเนี่ยปั๊มยาเว้ย แล้วนี่ครับต้องโดดลงไปเพื่อตัดเลือดทุกคนครับแล้วน็อกได้จากแบ็กชิปครับ แล้วนี่ครับ เราน็อกได้สองโอ้โหนี่ตัดจริงปะเนี่ยเราเรียบร้อยครับ ไม่ได้ตัดครับ <laughs> ลงมาเก็บคิวครับผม โอ้โหเป็นสอง point ของ CGGG ครับ
แทบจะเหมือนเดิมทุกราว
สุดยอด ของจริง
ใช่ชาร์จเลยทันที
ทันที
เดทครับไม่ใช่เดท
เวลาที่โดน
เดทใช่ไหมเดทบูใช่ไหมครับเดทเดทบูใช่ไหม
สุดท้ายแล้ว
คนภาคเขาเรียกเดทไงผมก็เลยสับสนอยู่ว่าเดทหรือเดทครับถ้าผิดขออภัยนะครับผมนะตอนนี้เป็นสอง point ของทางด้าน CGGG นะครับผมนะนำสองต่อศูนย์แล้วครับ แต่ win นี้คือเกมนี้แมตช์นี้คือชนะสี่ต่อศูนย์นะ ครับผมนะเป็น perfect match ครับผมนะสี่ต่อศูนย์ครับ win แรกชนะเป็นสี่ต่อหนึ่งนะครับผมนะเดี๋ยวผมจดไว้ให้นะครับผมนะ จะได้แบบเผื่อใครถามนะจะได้จดสถิติไว้ครับผมนะนอนน้อยนะครับโอเคถือว่ายังมีโอกาสครับผมนะสำหรับนอนน้อยครับผมนะก็กองเชียร์อย่าเพิ่งท้อนะฮะกองเชียร์อย่าเพิ่งท้อนะครับผมนะประมาณนี้ครับแล้วก็ถ้าเกิดว่า CGGG ชนะแมตช์หน้าได้จะถือว่าชนะเลยนะครับผมนะจะเป็น perfect match อีกหรือเปล่าต้องรอดูตอนนี้ สี่หนึ่ง แล้วก็ สี่ศูนย์ ที่ชนะมานะครับ